You miss me? เพิ่งถ่ายคลิปเอง เปลี่ยนคลิปแล้ว มา Let's go. Fried rice. Fried rice. Let's move. เออ ตรงนี้โคตรสว่างอะ Hi, good morning ChakritKeaw เฮ้ อันนี้นะ อันนี้นะครับ เป็น fried rice and and เอ่อ omelette ถ่ายรูปหน่อย ที่ถ่ายในคลิปเมื่อกี้นะ ถ่ายรูปหน่อย หล่อเว้ย เขียวเว้ย หล่อเว้ย มา let's go. อันนี้เป็นออมเล็ตนะ ออมเล็ตก็แปลว่าไข่เจียว ถ้าภาษาจีนก็ ไม่รู้อ่ะ <laughs> มา กินกัน ไม่กล้ากินว่ะ ไม่ใช่มันแย่มากเลยอ่ะ ตอนผัดมันแย่มากเลยเขียว ไม่กล้ากินว่ะ เออลืม ต้องเอา เอา Hi good morning Hi Hi good morning ChakritKeaw คนนี้ชื่อว่า ไม่กล้ากินดิ อืมหืน หืนพริกมากเลยอ่ะ ไม่ดีอ่ะ พริกพริกหวานนะ พริกหวานนะควรใส่ในกะเพราไม่ใส่ใส่ข้าวผัดไม่ได้ เฮ้ยหืนจริงนะ หืนหืนจริงกินไม่ได้เลย ชอบตรงที่มีเป็น crispy crispy ของไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ดาว มัน crispy อ่ะ เออ วันหลังทอดทำเป็นไข่ดาวเกรียมๆอ่ะ แล้วก็เอามาคนแล้วค่อยใส่ใส่ข้าวลงไป จะได้ ได้ พริกพริกหวานนะ พริกหวานนะควรใส่ในกะเพรา อันนี้เป็น onion นะ onion อันนี้เป็น แครอท พริกหวานไม่ได้เลย ไม่ได้เลย กินให้หมดอ่ะไม่งั้นไม่ได้นอนอ่ะ โชเมโช เวลากินมันไม่ยากเลย ไหนลองกินดิ พริกหวานไม่ดีเลยอ่ะไม่ดีเลย มันใส่เยอะไปอ่ะ คือเอาพริกหวานออกมือนี้ perfect เลย แต่ตอนผัดเนี่ยนะกลิ่นพริกหวานตีมา อะไรวะโอ้ยมี พริกไทยด้วย อืมอย่าง เห็นพูดใน TikTok เนี่ยอยากได้ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ปลายจวักทำกับข้าวใช่ไหม เอออันนี้จริงนะถ้าผู้หญิงทำกับข้าวฉันอ่ะมันก็จะเบาแรงฉันไปเยอะเลยนะ ฉันไม่ต้องมานั่งผัดผัดผัดทีเป็นชั่วโมงเนี่ย รู้ไหมฉันหั่นหั่นผักประมาณสิบห้านาทีอะแค่หั่นนะ จริงเหรอเออถ้ามีอุปกรณ์ดีๆนะ เดี๋ยวหั่นอย่างเดียวเป็นฉันนะฉันเปิดร้านตามสั่ง ฉันจะนั่งหั่นหมูชั่วโมงเนี่ยฉันจะเปิด เอ สี่ ไปนั่งรอเลย หั่นหมูหั่นหั่นไก่หั่นเนื้อ หั่นเด็ดใบกะเพราหั่นคะน้าเตรียมไว้เลย จริงเหรอเออฉันจะเตรียมเลยเตรียมเลยหั่นทิ้งไว้เลย แล้วฉันก็เตรียมผัดอ่ะ คริสปี้เนี่ยอร่อย อร่อย ออมเล็ตมันเริ่มเย็นแล้วแต่ออมเล็ตโอเคแล้ว น้ำมันอยู่ในนี้มันใส่น้ำมันไปตั้งสองขวด <laughs> ไม่เห็นในคลิปนะ ใส่น้ำมันเสร็จใช่ป่ะเขียวอ่ะเขียวอ่ะเขียวมันใส่น้ำมันเสร็จนะเขียวมันโยนโยนขวดทิ้งเลย <laughs> โยนโยนเสร็จไม่พอเขียวมันเปิดขวดใหม่แล้วใส่ต่อโอ้โห แล้วทั้งหมดอยู่ในชามเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันซาดิส <laughs> แต่ชอบนะใส่ซอสภูเขาทองแล้วอร่อยเชื่อสูตรตามพี่ชักโครกแทนละ ง่วนเชียงก็ได้นะฝาเขียวตามง่วนเชียงพอแล้ว อร่อย ไหนวะ ของมันเด็ก เขาบอกแบบ ชัตตะ แบบฟินฟินอ่ะ ฟินฟินอ่ะ ชัตตะชัตตะ water มิโซะมิโซะ มิโซะแปลว่าน้ำ น้ำใจอะมีป่ะ อ่ะหรอ แครอทเหลือนะรอบหน้าทำไข่เจียวแครอท เนี่ยประหยัดเงินไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ด้วยกูต้องมีนะกูอยากกินหมูสับมาก ไก่สับก็ได้ เดี๋ยวไปเติมหน่อย วอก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  อร่อยมากเลยเว้ย เริ่มครับ แกไปหาแฟนที่เป็นผู้หญิงชอบทำกับข้าวระวังเลย เขาทำกับข้าวไว้แปลว่าเขาต้องอยู่กับตะหลิวกับกระทะอยู่กับหม้อทุกวันแล้วเขาต้องอยู่กับเขียงกับมีดทุกวันนึกภาพตามเลย แกไปซ่าแล้วแบบ คิดดูดิเขาจับมีดเนี้ยแกไปเจ้าชู้หรือไปทำไม่ดีอ่ะเขาจับมีดอ่ะระวังเขาเจียนเจียนปิกาจูทิ้งเลยนะรู้ป่ะจริงเหรอเออเจียนปิกาจูทิ้งเลยแบบ น่ากลัวนะไม่น่าพวกแม่ค้าถึงไม่มีผัวกัน หรือคนมีผัวแม่ค้าไม่กล้าเจ้าชู้เลยใครจะกล้ามันจับมีดทุกวันอ่ะมันจับมีดเนี้ยนึกภาพกูเจ้าชู้ทีแบบนอนอยู่อ่ะ นอนอยู่อ่ะมันจับปิกาจูโอ้โหสับทิ้งไปแล้วสับปิกาจูเขียวทิ้งเนี่ย เฮ้ยแต่รู้ป่ะว่าเขา เขามีแฟนอ่ะคนพวกเนี้ยเขารักจริงเลยพวกแม่ค้า คนไหนที่ผู้หญิงผู้หญิงเหมือนโหดๆอ่ะมีแฟนอ่ะเขาจะรักแฟนมากเลย แต่แฟนเขาจะรักเขากลับโลกก็ไม่รู้นะ เราเวลารักใครเราก็รักมากแต่พอแบบเสียใจแล้วเสียใจมาก ไม่อร่อย <laughs> โดนพริกไง ไข่เจียวได้ถ้าใส่หมูสับอร่อยเลย วันหลังจะทำไข่เจียวไก่สับให้ดู เผื่อใครใครไปอยู่อเมริกาเนี่ยเออใช่จะบอกให้ฟังที่อเมริกา เนื้อหมูสับขาย เนื้อหมูอ่ะอ่า เออมันมันไม่เชิงหายากนะเหมือนเนื้อวัวหาง่ายกว่า จริงเหรอฉันอยู่บ้านนอกล่ะเนื้อวัวหาหาง่ายมากเลยเพราะฝรั่งกินวัวกัน เนื้อไก่หาง่ายกว่า ไก่ฝรั่งอ่ะ ฉันบอกให้กินเนื้อไก่ฝรั่งดี กินแล้วนมโตดูฝรั่งดิ <laughs> กินแล้วนมโตอ่ะ นมโตแล้วก็ เบาหวานแดก <laughs> อาหารฝรั่งอ่ะกินแล้วเบาหวานแดกอันเนี้ยอันนี้คืออาหารจีนละ Chinese style ฉันน่ะอยากทำข้าวผัดบรอกโคลีไว้บรอกโคลีอ่ะถ้าพูดตรงๆนะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศเลย ยังไงมันดีต่อผู้ชายและผู้หญิงเลยเพราะว่า สมรรถภาพทางเพศอ่ะของผู้ชายก็คืออัณฑะของผู้หญิงก็คือมดลูกรังไข่เลยมันจะคอยส่งฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปทั่วทั้งร่างกาย เพื่อฮอร์โมนพวกนี้มันก็ส่งมันส่งผ่านอะไรส่งผ่านส่งผ่านเลือดเว้ยแล้วมันแต่แล้วอะไรอะไรรู้ไหมครับมันก็จะ มันก็คืออะไรวะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายมันก็เป็นเหมือนตัวเสริมของร่างกายหัวใจก็เหมือนกันหัวใจกับปอดทำงานร่วมกันถึงได้บอกว่าอย่าสูบบุหรี่อย่ากินเหล้า ตับเนี่ยคอยขับของเสียร่างกายเรามันก็คือตับเนี่ยปอดฟอก ปอดหัวใจ ปอดรับออกซิเจนหัวใจหัวใจทำอะไรหัวใจเอาไว้เจ็บโอ๊ยเจ็บอะไรไม่ใช่ หัวใจทำอะไร ก็เอาไว้ เอาไว้เก็บไว้คนที่เรารัก อร่อย แม่งโดนพริกไม่หวานแม่งจี๊ดเลยละ อันนี้ onion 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 นี้ white egg white egg อันนี้ข้าวไหม้ tomato อร่อย ชอบเห็นฉันทรมานเนี่ยจัดให้ อืม พริกหยวกกรีนเฟเดต แม่งจีนขึ้นสมองแล้ว อืม ไทยเยอะไปไหน อืม เลี้ยงไว้เผื่อโตอ่ะ <laughs> นี่อะไร อ่าต้นหอมนะผักชีฝรั่งเอาไว้ทำยำมาม่ากับ กับอ่าแกงจืด <laughs> เลี้ยงไว้เผื่อโตอ่ะเรา <laughs> ไปเหมาแม่ค้ามา <laughs> ถ้าผักบุ้งกับคะน้าเสียบไม่อย่างเงี้ยเสียบไม่ได้แก้วเนี่ย ถ้ามีเมียเป็นคนทำอาหารจริงอ่ะ กูจะเจ้าชู้ยังไงวะ กูต้องเลิกเจ้าชู้เลย ก็คิดดูดิ กลับบ้านมาเห็นมีดป่ะ อีโต้ฟาด บ้า บ้าบอ เป็นคนดีรักครอบครัวดีแล้ว อย่าไปเจ้าชู้เลยไม่ดีหรอก คนเจ้าชู้เราไม่เจริญ ทำอะไรก็ตามคนเจ้าชู้ไม่เจริญ เพราะงั้นอยากทำเมนูไหนก็บอกนะแล้วก็ ช่วงนี้เขียวก็ทำงานหนักไม่ค่อยสบายเหนื่อย เหนื่อยก็ ก็ใครมีอะไรก็สปองสปอนอะไรก็ส่งมานะแบบสปอนพวกเออ เครื่องดื่มชูกำลังอะไร ไอ้นี่บ่นอะไรคนเดียว อะไรเออลืมมะนาว เขียวเขียวเขียวลืมมะนาวด้วย เออที่จริงเราถ่ายคลิปเล่าเรื่องนี้ก็ได้นะ ลองเล่าเรื่องดิ แม่งตอนนั้นอะ ไปกินไปกินกะเพราอะ ไปกินร้านลุงอะลุงแม่งทำอร่อยเว้ยแต่พอไปกินอีกวันอะพอเปลี่ยนป้าทำอะป้าทำไม่อร่อย ไม่รู้เป็นไรแล้ววันนั้นนะไปกินส้มตำนะลูกแม่ค้าสวยมากเลย นุ่งเกงสั้นๆเลยนุ่งสั้นๆแบบเห็นขาอ่อนอย่างนี้เลย จริงแล้วเป็นไงต่อเสร็จแล้วผัวเขาเดินมาหอมแก้ม พูดเกมเด้ จีบลูกแม่ค้าระวังนะครับ ทำไมอ๋อมันโหดนะ รู้แล้วกูลืมอะไร มะนาว ว้าว ว่าอร่อยนะ ใส่ไข่ไว้หมดเลย อืมใช่เลยบีบมะนาวเหมือนร้านตามสั่งเลยโอ้ยโดนพริก เมื่อกี้ดีเลยเว้ยดีเลยเหมือนร้านตามสั่งเลยติดอะไรหรอ ติดอย่างเดียวนะเคี้ยวเข้าไปฮะพริกพริกหวาน พริกหวานไม่ดีเลย พริกหวานมันอยู่ผิดที่ใส่เยอะไปหน่อยใส่ที่จริงใส่แค่นิดหน่อยนะโอ้โหนี่แม่งใส่ทั้งเส้นเลย อยากกินมาม่าแห้งอะ มาม่าอะไรมาม่าต้มยำอ่ะ เออ <laughs> ก็ได้ เดี๋ยวพอวันนี้ทำอาหารนะพรุ่งนี้กูเห็นเดี๋ยวมึงทำเหมือนกูไปวิ่งแล้วเขียวเชื่อไหมเขียวมันเปลี่ยนไปเรื่อยอะ ซีรีส์อะไรอ่ะ นี่ garlic leaf นะครับ กลีบกระเทียม กูเริ่มอิ่มแล้ว <laughs> อิ่มหรือเหนื่อยเหนื่อยดิกินไปพูดไปอ่ะ เข้าใจเลยแบบเวลาคนเขารีวิวอาหารอ่ะมันแบบ มันต้องดูหน้าด้วยหน้าต้องเป๊ะหุ่นต้องเป๊ะแล้วแบบดูผมทรงผมแล้วแบบหลายอย่างอ่ะแล้วแบบต้องดูแบบโอ้โห ดูแบบโอ้โหแล้วแบบต้องดูแบบ ดูแบบโอ้โหดูดูดูเฟรมอ่ะเนี่ยตาดูเฟรมนะนั่นสมองคิดเลยนะว่าแบบจะพูด ตาดูเฟรมเลยดูทรงผมดูข้าวมอง ตรงแล้วแบบคิดว่าจะพูดอะไรอ่ะคือ มันแบบ มันต้องตั้งแต่นะ ที่จริงอ่ะฝึกใหม่ก็ได้นะมันไม่ยากขนาดนั้นนะ มันชิวๆนะ จริงเหรอเหมือนผัดข้าวเงี้ยเดี๋ยวก็ดูมาแล้วก็ทำ อ๋อเลือกได้เลือกกันเออดิ อร่อยเยอะ อ่ะแสดงว่าเขียวขายตัวอะไรนะ ชอบผู้หญิงขัดกับข้าวขายตามสั่ง ชอบผู้หญิงขัดกับข้าว คนไหนทำกับข้าวอร่อย เดี๋ยวก็จะจีบ เข้าเด็ก เข้าเด็กจริงเหรอ อืม เดี๋ยวพาไปจีบผิวพาไปปักซับหน้าให้ผิวสวยอืม ตอนเปิดแกนมาอุ้ยแม่งร้อนมือเลย <laughs> ที่จะแม่งร้อนแม่งตกใจตอนเปิดแก๊สแรงไปอะ ลองแม่งเปิดแบบเปิดฟูเปิดฟูเลยอะจริงอุ้ยตามตามนะ ตามมาอุ้ยเบี้ยแม่งร้อนนะ แม่งตีเลยตีปุ๊บ น้ำ เดี๋ยวเรานั่งทำยำมาม่ากินเอกยำมา เดี๋ยว ดูผักพวกเกลือลับ ผมได้ดาว จริงเหรอไข่ดาวแฝดไข่ดาวแฝดไข่แฝดที่เกิดจากอะไร ก็เหมือนคนน่ะ เวลาผู้หญิงน่ะตกไข่ไป รังไข่จะเป็นไงเป็นไง กีบดอกไม้ตกไข่ออกมาอาจจะมีสองใบ แล้วผสมกับเชื้อก็เลยเป็นแฝด แฝดเทียม แฝดแท้คือเนี่ยไข่มันตกมาแล้วก็เข้ามาผสมแฝดเชื้ออสุจิเสร็จปุ๊บใช่ไหม ไข่ มันเหมือนเป็นเซลล์ที่ ถ้าพูดตามตรงครับมันเป็นเซลล์ที่เหมือนเซลล์ตัวเนี้ยมันเป็นเซลล์ที่ต้องแบ่งตัวเป็นสองพอแบ่งเป็นสองมันเผยแยกร่างปุ๊บ พอบอกมันปุ๊บเป็นคนไปมีเชื้อเป็นคนปุ๊บแยกร่างปั๊บพอแยกเสร็จปุ๊บมันเป็นเซลล์เดียวกันนะเติบโตก็เลยเป็นฝาแฝด ไก่ก็เหมือนกันเชื้อไข่ของไก่ก็แบบเขามีเชื้อฝาแฝดอยู่ในนั้นนะ มันยังไม่ผสมอสุจิถ้าผสมก็จะกลายเป็นไก่สองตัวไก่สองหัวไม่เคยเห็นไก่สองสองหัวนะเคยเห็นแต่นกสองหัว ไข่เจียวหนาๆอร่อย เขาจะคิดไงกับผู้หญิง มาบ้านนะไม่แล้วแต่เขา จริงเหรอ ถ้าเขาจะรักเรานะ ผู้หญิงอะ เขาก็ต้อง ยังไงอะเขาต้องโอเคเลยจริงเหรอเออ ต่อให้แกแกพาเขาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหมูโกเด้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเด้ง ที่มันอยู่ข้างทางหรือไทยสี่ ตรงข้ามบ้านฉันอะ แถวบ้านฉันมีไทยสี่โกเด้งแล้วก็มีชิปปี้หมี่ แม่งตั้งตรงข้ามติดกันเลยแล้วก็ร้านหน้าโอ้โหแม่งตั้งติดกันเลยเป็นร้านข้างทางที่แบบ ทดสอบผู้และมีส้มตำติดอยู่ใกล้ด้วยทดสอบใจผู้หญิงแล้วเขารักจริงๆมากมึงพาเขาไปกินพวกเนี้ย ฉันเห็นนะเพื่อนฉันอะพาผู้หญิงไปกินร้านแบบ ขึ้นห้างทุกคนเลยนะ ไอ้ร้านพวกเนี้ยถือเป็นของกระจอกนะ ฉันจะพาผู้หญิงไปกินร้านก๋วยเตี๋ยว หมูโกเด้งหมูน้ำตกที่มันอยู่ตั้งตั้งเป็นร้านแบบอย่างนั้นอะพิสูจน์ไปเลยรักเขียวจริงมั้ย เอาจริงเหรอเออพิสูจน์ไปเลยรักกันจริงอ่ะ ถ้าพิสูจน์จริงอ่ะแล้วคนรักจริงอ่ะจะจัดให้เต็มที่เลยเอาให้ถึงสวงสวรรค์ชั้นเจ็ดไปเลย อ้าวเป็นอย่างนี้ เอลวิวไงเอลวิวอ่ะเอลวิวเอลวิว เอลวิวเอลวิว อืม พริก <laughs> ปุ๋ยทิ้งเลยพริกเลยไม่ปุ๋ยยังอ่ะ อยากกินไข่ดาวบ้างเหรอไข่ เยอะมากอร่อยนะ ไม่ชอบไปไหนอ่ะเคยผัดพริก ไม่อยากวะ ไอ้นี่ถามเองตอบเองคิดเลยครับ ชอบไปของผมแต่ของผมไม่ค่อยน่าถ่ายเพราะคนสูบบุหรี่เยอะ เอางี้เปลี่ยนที่ป่ะ ไปไหนอะ เอาแบบไม่กินอะแล้วมันสนุกอะที่ไหนวะ ไปเซเว่นไหม <laughs> วันนี้ไปโลตัสก็น่าซื้อนะโลตัสนี่น่าซื้อหลายอย่างนะสินค้า ซีรีส์โลตัสเหรอเอาดิซีรีส์โลตัส วิซีมันไกลบ้านไปหน่อย กูเริ่มอิ่มอิ่มจริง นี่อิ่มได้ไงแดกไข่ไปห้าใบอ่ะโอ้โห กินทีแบบตอนนี้สมองมันตื้อตื้อตื้อเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายคลิปนะพรุ่งนี้กะว่าจะถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเล่าเรื่องว่าเรื่องเป็นไงไหนลองเล่าดิ ก็สมมุตินะฉันน่ะอ่าไปเจออ่าคุณลุงคนหนึ่งแล้วคุณลุงเขาให้เงินฉันยี่สิบแล้วฉันก็เลยแบบ บอกลุงว่าขอเพิ่มอีกร้อยหนึ่งได้ไหมเป็นร้อยยี่สิบเพราะว่าจะกินข้าวสม ลุงเขาบอกว่าให้เราไปทำงานทำงานอะไรอ่ะลุงเขาบอกว่า บอกว่าเออ เออสับเยี่ยวให้ลุงหน่อย <laughs> ไปเจอลุงในร้านไหน <laughs> กูก็เลยเดินหนีเลยกูกูเห็นไข่ลุงกูเดินหนี <laughs> ไม่กล้ากินเลยกูเห็นไข่ <laughs> ไข่ลุงกับไข่ เราอ่ะ เห็น ไม่รู้นะผู้ชายอ่ะเห็นผู้หญิงโป๊ได้นะฉันอะโอเค แต่พอฉันเห็นผู้ชายโป๊ฉันรู้สึกแบบ แบบ คือคือคือเราไม่ใช่อ่ะเราไม่ได้เป็นอ่ะ เราก็เลยแบบ ไม่รู้ทำไง อ่ะอ่ะอ่ะ มีคนหนึ่งอยากบอก คิมจะบอกให้นะคิมบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าคิมอ่ะ เป็นคนจริงจังกับชีวิต คิมต้องไม่กินเนี่ย จืดครับ เปรี้ยวครับเปรี้ยวมาจากไลม์ รอบหน้าเขียวห้ามใส่ชิลลี่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขียวไม่อร่อย นี่คิมมาปิดเกมนะใช่ครับ ซีเรียสนะครับ อันนี้ไม่ควรใส่นะครับ อืม อย่าลืมนะครับอย่างที่เขียวบอก คิมอ่ะจะบอกให้ฟังนะคิมไม่เจ้าชู้ รักใครรักจริง คิมฉัน ฉันชื่อคิมนะอืม ฉันชื่อคิมนะยินดีที่รู้จักทุกคนนะคิมก็เคยเห็นหลายคลิปแล้ว ก็ไม่ซีเรียสนะชิวๆไป อร่อย รอบหน้าคิมอยากกินผัดซีอิ๊ว มีซีอิ๊วดำอยู่คิวคิม มันอาจจะยากหน่อยแต่เดี๋ยวคิมจะให้เขียวทำให้ แล้วตอนหน้าคิมก็อาจจะให้เขียวอ่ะ ไปขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนคิมก็จะนั่งอยู่บ้าน ให้เขียวเป็นไลน์แมน คิมก็นั่งเขียว โทรสั่ง มาสบายๆ เริ่มปวดคอแล้วครับ สวัสดีครับ สยนาละ คิมคิมไปแล้วนะฉันชื่อคิมนะโอเคป่ะ เจอกันข้างนอกก็เรียกว่าคิมได้นะคิมนะ คิม คิมไปละ ให้ของหน่อยดิ ชิมไปนะ